ค่ะ
นะครับ อันนี้นะ มีคนขอนะครับ ผมอยากจะขอพูดเกี่ยวกับหลวงพ่อยงยุทธนิดหนึ่งนะครับ ถามว่าหลวงพ่อยงยุทธเก่งไหมผมบอกเลยว่าเก่งมาก หลวงพ่อสง่านะครับ เป็นศิษย์ของหลวงพ่อยุทธหลวงพ่อสง่าเก่ง เพราะอาจารย์ท่านเก่งนะครับ เราจะเก่งตัวเองไม่ได้ เราต้องมีครูบาอาจารย์นะครับ ลูกศิษย์นะครับ ตามคำกล่าวนะครับของเซอร์ไอแซคนิวตันนะเราอิงไปทางนี้แล้ว ที่กล่าวไว้นะครับว่า ท่านยืนอยู่บนไหล่ของยักษ์นะครับ ในการที่จะคิดวิเคราะห์ต่างๆนั่นหมายถึงองค์ความรู้ที่เรามีนะครับ เราได้จากครูบาอาจารย์ที่เป็นฐานนะครับ การที่เราจะมองสูงได้นะครับ เราต้องยืนอยู่บนไหล่ครูบาอาจารย์ คือเราเอาองค์ความรู้ครูบาอาจารย์มาต่อยอดให้พัฒนาขึ้นไปนะครับ หลวงพ่อยงยุทธนะครับ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่จงวัดหน้าต่างนอก แม่รู้จักไหมอมตะ เกจิเลย หลวงปู่จงวัดหน้าต่างนอก ดังไหมจ๊ะ ดังเห็นไหมเงียบจี <laughs> หลวงพ่อยงยุทธนะครับ ท่านได้ปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้เรียกว่า ลูกแก้วสารพัดนึก ท่านปลุกเสกในปี 2539 นะครับ โดยปกติหลวงพ่อยงยุทธเนี่ยท่านเป็นพระสายวิปัสสนา ท่านไม่แนะนำให้คนขอหวยนะครับ หรือเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภท่านจะเน้นนะครับ 1 ทำมาหาเงินประกอบสัมมาชีพสุจริตนะครับ แต่ด้วยโลกาภิวัตน์ต่างๆนะครับ จนมาในปีพ.ศ. 2539 นะครับ และ 2540 นะครับ จะมีวัตถุมงคลนะครับ หลักๆที่เน้นเรื่องโชคลาภเลย ของพ่อยุทธอันแรกนะครับ ลูกแก้วสารพัดนึกนะครับ ลูกแก้วนี้นะครับ แต่เดิมจะเป็นลูกแก้วใสอย่างนี้เลยนะครับ เป็นสีใสเคลียร์ ขนาด 11 มิลนะครับ ไม่มีรอยแตกนะครับ ที่ญาติโยมเห็นว่ามันแตกตรงนี้นะครับ เกิดจากการที่หลวงพ่อสง่าหลวงพ่อยงยุทธอธิษฐานจิตอัดพลังเข้าไป ให้แตกจากภายใน วิธีการหากท่านเอามือลูบอย่างนี้เลยนะ จะไม่เห็นรอยแตกด้านนอกเลยนะครับ เพราะแตกจากภายใน อันนี้คือของแท้ ราคาเล่นหากันแพงมาก 3,000 ขึ้นไปนะครับ แต่วันนี้มาทำบุญกับทางบ้านเรา 1,500 บาท ได้รับลูกแก้ว 1 องค์ 1 เม็ดนะครับ เอาไปขอได้เลยเน้นเรื่องโชคลาภได้นะครับ อีกหนึ่งรุ่นนอกจากลูกแก้วสารพัดนึกนี้ถ้าเกิดชอบเรื่องโชคลาภหันไปด้านหลังนะครับ จะมีกุมารใส่แว่นเรแบนเท่ๆอยู่นะครับ พี่ผมเองชื่อว่าพี่โขงนะครับ อันนี้ก็เป็นกุมาร นะครับ ที่ใช้ในการขอโชคขอลาภนะครับ หลวงพ่อยุทธท่านเคยเรียนวิชากุมารมาจากหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ รวมถึงหลวงพ่อจงวัดต่างนอกด้วยนะครับ ท่านได้สร้างกุมารชื่อพี่โขงเอาไว้ เพื่อให้ญาติโยมขอในสิ่งที่พระให้ไม่ได้ เช่นหนึ่งหวยสองของหายนะครับ อะไรที่พระให้ไม่ได้ให้มาขอกุมารนะครับ ดังนั้นจึงเป็นวัตถุมงคลแค่ไม่กี่อย่างที่หลวงพ่อยุทธจะเน้นเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคนะครับ ก็คือลูกแก้วสารพัดนึกนี่แหละ แท้แน่นอนดูได้จากถ้าออกวัดเนี่ยแท้นะครับ จะไม่มีรอยแตกใดทั้งสิ้น ลูกแก้วสารพัดนึกจะมีสองแบบคือแบบรอยร้าวกับแบบไม่ร้าว แบบไม่ร้าวจะเป็นแก้วใสๆมีเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ <chuckles>
อ่า